พอเราบอกว่าเราอยากจะมีเงิน สิบ ล้าน แต่เราจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่า สิบ ล้านนั้นเราจะเอาไปทำอะไร โอเคบอกว่าซื้อบ้านบ้านไหน ซื้อรถรถคันไหน ถามตัวเอง เจ็ด ครั้งนะครับทำไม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  ถ้าปราศจากการวางแผนที่ดี ผมสังเกตมาหลายคนแล้ว มาตายกันตอนนี้ครับ เป้าหมายยิ่งใหญ่ ความท้าทายก็ยิ่งใหญ่ เราจะทำอย่างไรให้ energy ของเรามีเต็มร้อยทุกๆวัน ทุกๆปัญหา จะเข้ามาจะใหญ่จะอะไรขนาดไหน ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆ มีคนถามผมครับว่าเจไดทำไมยูเป็นคน energy เยอะจัง ทำไมพลังเยอะจัง ทำไมรู้สึกแบบบ้าพลังแล้วทำนู่นทำนี่เยอะมากเลย ทั้งทำงาน ทั้งดูแลครอบครัว ทั้งทำคอนเทนต์ ทั้งดูแลทีม ทั้งสร้างไอเดียสร้างธุรกิจใหม่ๆ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์คำตอบของผม แล้วก็จะมาสอนเพื่อนๆ หรือมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่จะมีพลังแบบผม เพราะผมเชื่อมั่นว่าทุกคนก็อยากจะมี energy แบบนี้ มีไฟแบบนี้ในทุกๆวันที่ตื่นมาทำงานด้วยเช่นกันนะครับ หากพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาเริ่มจากเป้าหมายก่อน goals สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยพอไม่มีความชัดเจนนะครับ ขาด clarity เรื่องเป้าหมายของเขาว่าจริงๆแล้วชีวิตของเขาต้องการอะไร วิสัยทัศน์ของชีวิตของเขาคืออะไร พอเราบอกว่าเราอยากจะมีเงิน สิบ ล้าน แต่เราจริงๆแล้วเราไม่รู้ว่า สิบ ล้านนั้นเราจะเอาไปทำอะไร โอเคบอกว่าซื้อบ้านบ้านไหน ซื้อรถรถคันไหน แล้ว สิบ ล้านพอไหม แล้วค่าดูแลรถ ค่าดูแลบ้าน ค่าจ้างแม่บ้าน ค่านู้นค่านี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บยูเคยดูเออหรือยังว่าเงินทั้งหมดที่ต้องใช้จริงๆเท่าไหร่ หลายๆคนมักจะบอกว่าอยากรวย แต่ไม่มีความชัดเจนว่าอยากรวยเท่าไหร่ และจะเอาเงินนั้นไปทำอะไร และยังไม่เคยศึกษาเลยเออด้วยซ้ำไปว่าในแต่ละอย่างที่อยากได้นั้น มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ชัดเจนว่าเรากำลังจะเดินทางจากจุด A ของเราจุดที่เราอยู่นะตอนนี้ไปที่จุด B ที่เราต้องการเนี่ยไอ้จุด B เนี้ยมันคืออะไร พิกัดมันคืออะไร มันหน้าตาแบบไหน มันใช้เงินเท่าไหร่ แล้วมันมีมุมอะไรต่างๆ แล้วมันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างว่าจุด B เนี้ยสถานที่แห่งนี้มันเป็นยังไง มันเป็นมันเป็นบ้าน มันเป็นครอบครัว มันเป็นธุรกิจ มันเป็น business มันเป็นไอเดีย มันเป็นความสุข มันเป็นความรู้สึก หากเราขาดความชัดเจนในจุดนี้นะครับ เราไม่สามารถจะไปได้เลยครับ ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะท้าทายให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดมาให้ให้เพื่อนๆไปกรอกได้นะครับ เผื่ออยากจะเอาไปช่วยทำให้วิสัยทัศน์หรือเป้าหมายของเราชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยที่แบบฝึกหัดนี้จริงๆแล้วง่ายๆเลยครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนตั้งเป้าหมายก่อน หากคุณบอกว่าคุณอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจสมมติพันล้าน ถามว่า ทำไมก่อนเลยครับ why แล้วแบบฝึกหัดที่ผมอยากจะแนะนำที่ผมจ้างโค้ชที่แบบหนึ่งในโค้ช top ของโลกเลยเนี่ยนะครับ ไปเรียนคอร์สของเขาเนี่ยครับเขาก็สอนแบบนี้ บอกว่าโอเค you อยากจะทำอันเนี้ยแต่ทำไม ของผม ทำไมถึงอยากจะมีองค์กรที่มีมูลค่าพันล้าน ก็เพราะว่าผมอยากจะให้ ทีมงานของผมได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ผมอยากจะเห็นน้องๆ ทีมงานทุกๆ คนได้มีโอกาสส่งลูกไปเรียนอินเตอร์ มีรถดีๆที่ขับ มีบ้านที่ดี มีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดี เพราะผมเชื่อว่า ถ้าเขามีชีวิตที่ดี เขาจะสามารถมีพระพรล้นเหลือออกไปให้คนรอบข้างของเขาด้วย ก็คือครอบครัวและคนที่เขารักและสังคมที่เขาอยู่ ถ้าหากว่าทีมงานของผมมีชีวิตที่ดี เพื่อนๆเขาดี ผมก็เชื่อว่าสังคมก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกัน Why ของผมถ้าลงไปเบื้องลึก ถามผมแนะนำให้เพื่อนๆทำแบบฝึกหัดนี้ก็คือถาม why ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง why ของผมถ้าลงไปลึกจริง ๆ แล้ว ก็เพราะว่ามันมีปมเล็กๆ ที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วตอนที่ผมไปเรียนประเทศอังกฤษ แล้วเพื่อนผมถามว่า เจไดอยู่เป็นคนอะไร ผมตอบเขาว่าประเทศไทย เขาบอกอ๋อประเทศไทยที่ขี่ช้างอะนะ ที่มีโสเภณีอะนะที่เป็นที่เที่ยวที่แบบไอสิ่งที่มันไม่ดีอะ ตั้งแต่วันนั้นมาผมแบบไม่ได้แล้วว่ะฉันอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้ประเทศไทยได้มีชื่อเสียงในทางที่ดี เราอยากจะให้คนทั่วโลกได้เห็นถึงของเจ๋งๆที่อยู่ในประชาชนคนไทยทุกๆคน อันนี้คือความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมและผมทำอย่างนั้นได้ ยังไงล่ะก็แน่นอนครับจากการทำหน้าที่ของผมในเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นผู้นำในองค์กรและก็แน่นอนครับทำคอนเทนต์แบบนี้ ส่งต่อพลังไฟที่ดีพลังที่ดีให้กับเพื่อนๆที่ดูทุกคนด้วยนะครับ โอเคก่อนอื่นถามตัวเองเจ็ดครั้งนะครับทำไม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 แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันเจ็บจี๊ดข้างในลึกๆที่เป็นตัว drive เพื่อนๆมันอาจจะเป็นเพราะว่าเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ เดือดร้อนเคยเห็นครอบครัวของเราเดือดร้อนหรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เราอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำไปที่จริงๆแล้วเป็น why เป็นเหตุผลที่ทำให้เรามีไฟตื่นขึ้นมาทุกๆวันเนี่ยแหละครับคือแบบฝึกหัดอย่างแรกในการให้ เป้าหมายของเรามีความกระจ่างครับพอมีความชัดเจนแล้ว คำถามต่อไปสิ่งที่คนส่วนมากเจอก็คือว่าจะเจอแบบเหมือนกับ friction เรียกว่าเป็นแรงต้านที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปถึงจุดๆนั้นได้สักทีคือพอเรารู้แล้วว่าเราจะไปไหน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถ้าปราศจากการวางแผนที่ดีนะครับแล้วการวางกลยุทธ์ที่ดีเราจะไม่สามารถที่จะไปที่จุดๆนั้นได้ดังนั้น step ต่อไปที่ที่จะต้องทำก็คือแน่นอนครับก็ต้องวางแผนครับ เป็นการวางแผนวาง step ที่เรา จะต้องทำ และช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าผมจะมีความรู้จะอะไรขนาดไหนผมสังเกตมาหลายคนแล้ว มาตายกันตอนนี้ครับเพราะอะไรครับ step เนี้ย พวกเราต้องคิดค้นต้องศึกษาต้องใช้เวลาต้องลงทุนเวลาของเราที่จะไปศึกษาว่าเฮ้ยจากจุด A ไปจุด B เนี่ย เราจะไปได้อย่างไร ซึ่งอย่างที่ผมเตือนทีมงานอยู่อย่างสม่ำเสมอว่าในโลกนี้มันไม่มีข้อมูลอะไรใหม่เลยมันแทบไม่มีอะไรใหม่ในโลกนี้สิ่งที่เราอยากได้มีผมเชื่อว่ามีคนที่เคยทำมาก่อนหรืออย่างน้อยมีส่วนผสมบางส่วนที่เราสามารถหาหนังสืออ่านได้ที่เราสามารถหาคลิปวิดีโอ ดูได้ฟังได้หรือพอดแคสต์ดีๆที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเราจะไม่มีแบบแผนเลยหากเราไม่ลงทุนเวลาของเราที่จะศึกษาว่าคนอื่นเขาทำอย่างไรแล้วก็เอาส่วนผสมต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาผสมผสมผสมกันจนออกเป็นแบบแผนเป็น step ที่ชัดเจนมากขึ้น step ต่อไป หลังจากผ่าน phase นี้มาได้เออเลเวลต่อไป รู้แล้วว่าต้องทำยังไงโอ้โหศึกษามาอย่างดีประเด็นคือตอนลงมือทำครับ <laughs> หลายๆคนเนี่ยที่ผมเจอมารู้ว่าต้องออกกำลังกายนะรู้ว่าต้องกินคลีนรู้ว่าต้องลดความอ้วนรู้ว่าสูบบุหรี่ไม่ดีรู้ว่ากินเหล้าเยอะไม่ดีแต่ทำไมไม่ทำเป็นคำถามที่ผมก็หาคำตอบมาเป็นเวลานานเหมือนกันว่า ไอ้สิ่งที่ผมรู้ว่าดีแต่ทำไมผมถึงไม่ทำไอ้สิ่งที่รู้ว่าไม่ดีก็ยังดันเสลอทำเป็นเหตุผลที่ทำไมหนังสือที่ชื่อว่า Atomic Habits ของ James Clear ถึงเป็นหนังสือที่ติดอันดับท็อปสิบของโลกตลอดกาลมาหลายปีแล้ว หลายๆคนเนี่ยรู้ว่าต้องทำอะไรแต่ลงมือทำไม่ได้หนังสือเล่มนั้นเนี่ยสอนให้เริ่มฝึกฝนวิธีการฝึกนิสัยหรือ habits แบบใหม่ง่ายๆโดยเริ่มจาก habits ที่เล็กที่สุด เล็กที่สุดอย่างเช่นเราบอกว่าฉันรู้ว่าฉันต้องออกกำลังกายเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพของฉันแต่พอเรานึกถึงการออกกำลังกายบางทีภาพของเราเราอาจจะแบบโหนึกถึง นักเพาะกายอยู่ในยิมวันละสองชั่วโมงกินแต่อกไก่มันดูจากจุดที่เราอยู่ตอนนี้กับจุดนั้นเนี่ยมันดูมันมันดูมันไกลสิ่งที่เจมส์เคลียร์สอนก็คือว่าจริงๆแล้ว ขอแค่เป้าของเราอะนิสัยของเราที่เราอยากจะสร้างใหม่เนี่ยให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้ในตัวอย่างของการออกกำลังกายเจมส์เคลียร์แนะนำว่าจริงๆแล้วยังไม่ต้องคิดถึงการออกออกกำลังกายเลยเอาแค่ก่อนนอน คุณเตรียมเสื้อผ้าออกกำลังกายวางไว้ก็พอจากวางเสื้อผ้าในการออกกำลังกายอ่ะใส่แล้วใส่ได้แล้วใส่จนชินแล้วลองแค่กระโดดตบ สิบครั้งขอแค่ทำอะไรบางอย่างที่เป็น subset หรือว่าเป็น ส่วนผสมที่เล็กที่สุดของนิสัยใหม่ที่เรากำลังจะทำแล้วเนี่ยแหละครับเป็นเทคนิคในการสิ่งที่เขาเรียกว่า habit stacking นิสัยใหม่ของคุณอันเล็กที่สุด ค่อยๆทับมัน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 เรื่อยๆ จนกลายเป็น นิสัย ใหม่ที่แข็งแกร่ง หากเรารู้ว่าเราต้องทำอะไร เอาสิ่งที่เรารู้ว่าต้องทำนั้นย่อยออกมาในส่วนที่ละเอียดที่สุด เพื่อให้มีแรงต้านน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ค่อยๆ stack stack กันไปเรื่อยๆ stack กันไปเรื่อยๆ stack กันไปเรื่อยๆ จนมีก้อนใหญ่มาก จนทุกวัน ตื่นมาทุกวัน เรียบร้อยครับทำโดยอัตโนมัติ เหมือนที่ทุกคนเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ตื่นมาแปรงฟันก่อน หรือบางคนตื่นมาอาบน้ำกินข้าว ก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเราทำจนชิน สิ่งที่เราต้องการทำก็เช่นเดียวกันครับ ทุกอย่างฝึกฝนได้ build นิสัยใหม่ได้ผ่านทางวิธีการนี้นะครับ อันนี้คือเลเวลที่สามนะครับเลเวลที่สี่นะครับ หากคุณผ่านสามเลเวลนั้นมาได้แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเจอความท้าทายของชีวิตครับ ชีวิตไม่ง่าย ชีวิตเต็มไปด้วยปัญหา เป้าหมายยิ่งใหญ่ ความท้าทายก็ยิ่งใหญ่ คำถามคือเราจะทำอย่างไรให้ energy ของเรามีเต็มร้อยทุกๆวัน หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรแล้วเราทำได้เป็นนิสัยแล้ว แต่ไอ้วันที่มันยาก ที่มันต่อต้านเราอะที่แบบมีปัญหา ท่วมหัว สิ่งที่เราจะเริ่มเปลี่ยนคือเราจะเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่า state ของเรา เดี๋ยวผมวาดเป็นสามเหลี่ยมให้ดู นะครับ state ของเรา หรือสถานะของเรา มันแปลว่าอะไรครับ ผมชวนคิดง่ายๆครับเพื่อนๆครับ เวลาเพื่อนๆนั่งนั่งแบบนี้ เพื่อนๆรู้สึกไงครับ แบบรู้สึกแบบ fail รู้สึกหดหู่รู้สึกเศร้า เวลาเจอปัญหาคนส่วนมากจะทำอะไรครับ ห่อตัวหรือก้มหัว เวลาเมื่อก่อนเราเด็กๆ เราเจอพ่อแม่ด่า เราเจอครูด่า เราเราเราจะทำอะไรครับ เราจะอย่างนี้อ๋อถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นความเคยชินมันเป็นนิสัย แล้วไอ้สันดานเนี้ยหรือตัวเอ่อนิสัยนี้ที่อยู่ภายในของเรา มันก็ ต่อยอดมาเมื่อเราเจอปัญหาในสถานะแบบนี้ในความรู้สึกหดหู่ในการเศร้าแบบนี้ คุณคิดสร้างสรรค์ออกไหมแต่เวลาเรามีความสุข เวลาเรา ยืดอก สังเกตไหมว่าความคิดมันสร้างสรรค์ขึ้น ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เราสามารถจะแก้ปัญหาได้ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราจะมีไอเดียใหม่ๆ มีทางออก อย่างแรกที่เราต้องเปลี่ยนครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเจอปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามเปลี่ยนสถานะทางกายภาพของเราก่อนเลย physiology นักกีฬาที่ไปชิงแชมป์โอลิมปิกเนี่ยทุกคนแข่งกันเหมือนกันหมดเลยนะ สุดท้ายแล้วอะไรเป็นปัจจัยทำให้คนที่วิ่งชนะนั้นหรือคนที่ว่ายน้ำชนะ หรือคนที่อะไรก็ตามที่ชนะเหรียญทอง คิดว่ามันต่างกันเรื่องอะไรครับ ทุกคนซ้อมเยอะไหมซ้อมเยอะอยู่แล้ว แต่จุดเปลี่ยน trigger เดียวนิดเดียวที่ช่วยทำให้คนคนนั้นที่ชนะหรือคว้าเหรียญทองเนี่ยส่วนมาก ผมกล้ารับประกันเลย และโค้ชที่เป็นระดับโลกบอกเลยว่า สิ่งที่ต่างเพียงอย่างเดียวครับ คือเนี่ยครับ เขาเขาเข้าใจเกมของการเปลี่ยนสถานะของเขา เขาเข้าไปใน state ของเขาเป็นเขารู้จักที่จะใช้ร่างกายใช้ความคิด พอทุกอย่างมันถูกต้องมันถูกหลักที่จะปลดปล่อยพลังที่เขาฝึกฝนมาอย่างดี มันจะทำให้เขาปุ้ง พุ่งชนและก็คว้าชัยชนะนั้นได้ พวกเราในฐานะคนที่ทำธุรกิจคนที่ใช้ชีวิต เราก็ทำแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ ถ้าแนะนำนะครับ เพื่อนๆ ยิ่งตอนช่วงที่เศร้าที่สุดนะครับ บังคับตัวเองเลยครับ ลุกขึ้นมาก่อนเลยครับ เปิดเพลง dance เปิดเพลงจะลูกทุ่งหมอลำอะไรก็ได้มันๆ เปิดเพลงแล้วก็เต้นครับ เต้น แล้วก็เชียร์ตัวเองครับ เชียร์ตัวเอง yeah yeah I can do it I can do it ฉันทำได้ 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 เมื่อแค่การทำแบบนั้นเนี่ย เชื่อผมเลยครับ มันจะทำให้เพื่อนๆทุกคนมีพลังขึ้นมาทันที และเนี่ยคือเคล็ดลับที่ทำให้ผมมี energy ทุกๆวัน สิ่งที่สองครับ พอเราเปลี่ยนสถานะแล้ว เปลี่ยนโฟกัสครับ ผมจะหลับตาแล้วก็จะโฟกัสครับ โฟกัสในสิ่งที่ดี moment ที่ดี มันอาจจะเป็น moment ที่อ่ะอย่างสำหรับของผมเนาะ เป็น moment ที่เจมี่เกิด เป็น moment ครั้งแรกที่ผมเห็นเจมี่ออกมาจากท้องคุณแม่เขา มันเป็นความตื้นตัน มันเป็นความสุขที่แบบเนี่ยขนาดพูดไปก็จะยิ้มไปนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนที่ถ้าหากนึกถึง moment สัก moment เนี่ยมันมีแน่นอนที่มี moment แบบนี้ พอหลังจากเปลี่ยนโฟกัสได้แล้ว คราวนี้เรา สิ่งที่สามที่ต้องเปลี่ยน ก็คือภาษา หรือ language ที่เราใช้ มันเป็นเรื่องราวเดิมๆที่เราเรียกตัวเอง อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเฮ้ย เราก็ไม่เคยจะเอาไหนอยู่แล้วนี่หว่า ทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ทำอะไรก็ไม่รุ่ง เอ่อไม่มีใครรักเราเลยแบบสุดท้ายก็ไม่มีใครสนใจ พวกคำเหล่านี้มันเป็นคำในเชิงลบหมดเลยใช่ไหมฮะ ซึ่งหากเราอยากจะเปลี่ยนสถานะของเรา เราต้องเปลี่ยน คำพูดของเราด้วยโทนี่โรบินซึ่งเป็น life coach คนหนึ่งที่ผมนับถือและเป็นคนที่ช่วยโค้ชผมด้วย เขาบอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยในจุดที่เขาไม่มีตังค์ในกระเป๋าเลยนะครับ เขา ออกไปวิ่งครับ ออกไปวิ่ง เปลี่ยนร่างกายเนาะ แล้วเขาพูดกับตัวเอง พูดออกมาดังๆเลยนะครับ พูดออกมา ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ฉันเชื่อว่าฉันจะเป็นแม่เหล็กแห่งพระพร ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ฉันมีอยู่ในตัวฉันจะสามารถช่วยคนให้มหาศาล ฉันเชื่อว่าฉันจะมี Impact กับคนเป็นล้าน ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ พูดแบบนี้เขาบอกว่าเขาวิ่งประมาณสิบโลครับ พูดแบบนี้มันเป็นการเปลี่ยนเหมือนกับการสลับสวิตช์ในสมองนะครับ แล้วจะบอกให้นะอันนี้เป็นเทคนิคของผมด้วยเช่นกัน และเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงทำคอนเทนต์เยอะ เพราะว่าเมื่อก่อน label ที่คนอื่นเอามา label บนผมตั้งแต่เด็กๆก็คือว่าผมเป็นคนพูดติดอ่าง <laughs> ซึ่งถ้าผมเชื่อแล้วผมบอกเออกูเป็นคนติดอ่าง ถ้าเราเชื่อแบบนั้นเราจะทำคอนเทนต์แบบนี้ได้ไหมครับ <laughs> ไม่ไม่ได้ แล้วถ้าเราเชื่อมันแบบนั้น แล้วสิ่งที่ดีที่สุดเลยในการเปลี่ยนภาษาหรือเปลี่ยน story เปลี่ยนเรื่องราวกับตัวเราเองว่าเราเป็นใครก็คือการทำอะไรครับ การทำอะไรบางอย่างอย่างสม่ำเสมอที่ต่อต้านความเชื่อเก่าๆนั้น เหมือนที่ผมต้องทำคอนเทนต์แบบนี้ก็เพราะว่ามันเป็นการตอกย้ำว่าผมไม่ใช่คนติดอ่างอีกต่อไป ผมสามารถเป็นนักพูดที่ดีได้ เป็นนักสร้างแรงจูงใจที่ดีได้ เปลี่ยน label เปลี่ยน story เก่าของผม โดยการทำลงมือทำฝึกฝน ข้อที่สี่นะครับคือการมีอนาคตที่น่าดึงดูดเพียงพอที่จะช่วยเราเป็นพลังเป็นแรงผลักดัน ที่จะช่วยทำให้เราผ่านวันที่ยากๆได้ผ่านวันที่ปัญหาใหญ่ๆ หากเรามี compelling future หรือมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่เพียงพอที่เราต้องการอันนั้นจริงๆ มันจะเป็นอีกแรงผลักดันช่วยทำให้เราทะลุ แล้วก็ continue ที่จะ make progress หรือสามารถที่จะไม่หยุดที่จะก้าวไปข้างหน้าตามเป้าหมายของเราได้นะครับ ข้อที่ ห้า ครับ ก็คือเราจะเปลี่ยน identity ของเรา เราจะเริ่มเปลี่ยนตัวตนของเรา หากเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากจะเป็นคนใหม่ เชื่อว่าตัวเองมีอะไรที่มากกว่าอยู่ในตัวเอง เชื่อว่าเราสามารถจะทำอะไรได้มากกว่านี้ ส่วนสุดท้ายก็คือการเปลี่ยน identity เปลี่ยนตัวตนของเรา จากคนขี้เกียจ จากคนรักสบาย เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีไฟ มี passion มีความหลงไหลในสิ่งที่เรารัก มีมีพลังบวก มีมีรอยยิ้ม แล้วก็มีสิ่งดีๆที่จะมอบให้กับคนรอบข้าง ข้อที่ ห้า มันคือการเปลี่ยนอัตลักษณ์ใหม่ในตัวคุณ แล้วหากคุณทำทั้งหมด ห้า ข้อนี้ได้ ทุกๆปัญหาจะเข้ามาจะใหญ่จะอะไรขนาดไหน ก็จะเป็นเรื่องเล็กๆ และคุณก็จะสามารถจะก้าวข้ามผ่านมันได้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย แล้วหากอยากได้กำลังใจเพิ่มเติมนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ผ่าน ไอ จี ของผมนะครับ เราอยากจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อนคุย อย่างน้อยอยู่เคียงข้างเพื่อนๆเจ้าของธุรกิจทุกคนที่ต้องการจะประสบความสำเร็จ และต้องการจะดึงชีวิตของเพื่อนๆไปสู่อีกระดับหนึ่ง ผมเป็นกองเชียร์ให้ทุกคน และนักธุรกิจไทยทุกคนได้ประสบความสำเร็จไปถึงฝันเพื่อให้ประเทศไทยเป็นที่ที่รู้จักแห่งความดีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วพบกันใน episode หน้าครับ